ฮัลโหลโจะโจะ โอเคเอาไหม โอเค มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะหมดเพชรกันเท่าไหร่วันนี้นะครับผมนะ ของรางวัลนี่ เกลือทั้งนั้นเลย คือไอ้พวกสกินปืนที่ผมไม่เอาละ คือผมอยากได้พวกท่าเต้นอะไรแบบนี้นะครับผมนะโตโตโต้โอเคครับผมโตโต้จำได้จำได้ โอเคนะฮะผมจะเอาแบบว่าพวกท่าเต้นไอวอลอะไรเนี่ยคือของพวกเนี้ยผมมีหมดละ เอา โอเค มาฮะ ผมนึงนะ เรามาดูว่าครั้งแรกมันจะเกลือแค่ไหนจะเกลือหรือชูรสหรือว่าน้ำตาลแล้วกันนะฮะ เอา
หนูหนูว่ารถเกลือคว่ำแน่นอนอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
โอ้เกิน
เป็นรถสิบล้อเลยพี่
เอาหนึ่งนะเอาหนึ่งนะ ขอเอาเอฟเฟกต์มากดเล่นเถอะนิดหนึ่ง โอเคครับไม่ว่ามันจะเอ้ย ยังไม่เกลือครั้งแรกไอวอ ไอวอทุกคน ไม่เกลือ ไม่เกลือจริงๆอ่ะ มันไม่เกลือ เออ เฮ้ยครั้งแรกไม่เกลือครั้งที่สองไป อีหยังวะ ล่มว่ะครั้งที่สอง มันติดเพลงได้ไหมครับ เออโอ้โหไม่โง่ตั้งนาน โอ้โห ครั้งที่สองไม่เกลือไอ้ครั้งที่สองเกลือครั้งแรกไม่เกลือนะ ครั้งที่สามเรามาดูกันว่าจะเกลือไหม ไปเลย ปัง มันจะเกลือไปไหนวะ เกลือจริงวะ ครั้งที่สี่ครับ อะไรเนี่ยกระเป๋าอะไรเนี่ย มา เราจะได้ท่าเต้นเจโดเลยครับเพียงแค่ผมกดครั้งเดียวฮะ กดแค่ครั้งเดียวก็ได้แล้ว ท่าเต้นเจโด ไป ท่าชูนะชูรส
เกลือเกลือคว่
เกียร์คว่ำก็มาวะ ครั้งต่อไปคือผมต้องได้คาตานะแล้วใช่ไหม ผมต้องได้แล้วใช่ไหม คือผมต้องได้แล้วใช่ไหม เอาละฮะครั้งนี้ ผมเหลือเพชรอยู่พันสอง กดร้อยเก้าเก้า ร้อยเก้าเก้าห้าครั้งผมจะหมดเท่าไหร่วะไม่รู้ว่ะ อ่ะหมดเท่าไหร่ก็ช่างมันเถอะเดี๋ยวผมจะกดนะหนึ่งกดยังเอายังเออน่าจะกดแล้วล่ะ ไป โอ้ยเกลือ เกลือว่ะเอาอีกครั้งที่สอง กระเป๋าไม่เกลือไม่เกลือขอท่าเต้นสักท่าได้ไหมท่าเต้นอะ เต้นแบบสวยๆนะ เอาแบบ เท่ๆเลยนะเท่ๆนะ เอาไอวอโอ้ไอวอกระชากวิญญาณพะนะ <laughs> คือวะ เอาละฮะ ครั้งที่สี่แล้วครับผม เป็นไง โอ้ย มีหมดแล้ว เอาอะไรมาให้เนี่ย โอ้โห หมดไปเท่าไหร่วะเนี่ยครั้งสุดท้าย โอ้มาแล้ว มาสักที ได้หมดแล้วครับผม ของรางวัลที่อยากจะได้นะฮะ ที่เหลือผมก็ว่า น่าจะสุ่มสัก โหมีสุ่มแม่งแล้ว อะไรวะ ไปแล้วทุกคน โอเคผมได้อะไรมาบ้างนะฮะ มันดูกันที่ไหนอ่ะ คือผมต้องออกเกมใหม่หรือว่ายังไงครับ แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมเชิญใหม่นะ แป๊บนึง ดูที่แต่งตัวอะไรได้วะ แต่งตัวแล้วก็ คือ <coughs> ยังไงครับเนี่ย ต้องออกเกมใหม่ใช่ปะ โอเค โอเค ออกเกมใหม่ โอเค ออกเกมไม่ใช่ปิด โอ้ยตาย restart แอล ดี พะนะ เกิน อย่างวาล่นวะ โอ้โห นานเกิน ดีดีดี โอเค โอเค ดีแล้ว เพิ่งมีตังเติมครับผม ตั้งนานเพิ่งมีตังเติม ไม่ต้องออกไม่ทันแล้ว แม่งออก ออก ออกไปซะรีหมดทุกอย่างเลย รีทั้งโปรแกรม ปกติจะรีแค่เกม นี่รี รีทั้งโปรแกรมเลยฮะ เกิน โอเค สวย ก็คือมัน มันมาเลยแหละ มันมาเลยแหละ ไม่ต้องกดออก ไหนวะ ได้ skin อะไรวะเมื่อกี้ ไอวอล ไอวอลไหน ระเบิดอยู่ไหนวะทุกคน นี่ไง โอ้โห ได้มาเฉยเมื่อกี้ ไอวอลเนี่ยก็ได้มาแล้วยังให้มาอีก ไม่เป็นไร ผม ผมชอบมันเนี่ย โอเค แม่ ง
Join the battle.
เท่วะ เท่ วะ
Be the legend.
ท่าเต้น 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 คอลเลคชัน <coughs> เน็ตผมช้าหรือว่ายังไงวะ เอาท่าไหนวะออก ท่านี้ก็ไม่ออก ท่านี้ก็ไม่ออกเลยเนาะ เออ เอาท่านี้แหละออก ไหนวะท่าชู ป๊าบเขาให้ เชฟ มา เพื่อนผมยังอยู่ครบหรือเปล่าวะ เฮ้ยเน็ตผมเช้าวันเนี้ย ได้ได้ได้เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ เป็นไงเป็นไงเท่วะเท่วะ เท่วะ นี่ ขิงหน่อยขิงหน่อย <laughs> โอ้ลืมเปิดใหม่ เป็นไงเป็นไงเท่วะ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  นี่ ขิงซะหน่อยขิงซะหน่อย กด
ยอมเสียเพชรไปตั้งหกร้อยกว่าเพื่อท่าเต้นงง
โอ้โหกู <laughs> พี่อุตส่าห์มาอวดถ้าเต้นงงงวาซานจบแล้ว
ๆพี่มันมันแค่หมุนตัว รอบเดียวเองอะ
น้องรู้เปล่า
ถ้าแดดอีก
น้องรู้เปล่าว่าท่านี้น่ะเป็นของท่าของคริสเตียโนโรนัลโดเลยนะเว้ย
อือ
กดพร้อมด้วย เดี๋ยวผมเปิดเล่นห้องเกมต่อไปนะ มีใครเล่นเปล่า
เอาเอาอย่าถือสาน้องเลยอย่าถือสาน้องเลย
โอเค